ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดย King Stella Vega น้ำยาล้างผักและผลไม้
สวัสดีค่ะ ช่วง Madame Tuang BEPROUD วันนี้นะคะ คุณผู้ชม Madame Tuang อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารจีนนะคะ ต้องบอกเลยเป็นสไตล์แต้จิ๋วค่ะ ร้านอาหารจีนแห่งนี้ค่ะ เปิดมาสองชั่วอายุคนแล้วค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารจีนที่ขึ้นชื่อนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะ ที่ทุกครั้งที่มาที่เชียงใหม่ต้องมาแวะชิมที่นี่ค่ะ เมนูจะเป็นอะไรนะคะ Madame Tuang บอกเลย วันนี้ระวังค่ะ น้ำลายแตกแน่นอน ไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะ ตรงก็อยู่กับคุณเกรียงศักดิ์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านเจี่ย ท้ง เฮงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่า Madame Tuang มาที่เชียงใหม่เนี่ย ร้านเจี่ย ท้ง เฮงเนี่ยเป็นหนึ่งร้านที่ต้องไม่พลาด ร้านนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
รุ่นที่สองครับ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เปิดร้านมา มาถึงวันนี้ก็เปิดมา หกสิบ ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็มีสาขาที่ถนนถนนศรีดอนชัยครับ
แล้วก็วันนี้มาที่ใหม่ที่สาขา
มาที่ใหม่ที่สาขาฟ้าห้ามครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เปิดมาได้ ห้า ปีแล้วครับ
พื้นที่ของที่ร้านเนี่ยค่ะ จุคนได้เท่าไหร่คะ
จุคนได้พร้อมเดียวกันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คน
โอ้โห ต้องเรียกว่าเป็นอภิมหาภัตตาคารแล้ว พูดถึงเรื่องอาหารดีกว่าค่ะ ว่าที่ขึ้นชื่อเลยอะค่ะ ของอาหารแต้จิ๋วเนี่ย มีเมนูอะไรตรงนี้ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน
เมนูนี้ชื่อว่าสู้ฉายครับ สู้ฉายนี่ก็คือผักกะหล่ำปียัดไส้นะครับ
ค่ะ
ก็ในนี้ประกอบด้วยวัตถุดิบ แปด อย่างครับ
ค่ะ
มีเม็ดบัว มีเห็ดหอม สาหร่ายเส้นผม กุ้งแห้ง เนื้อหมู ผักกะหล่ำปลีนะครับ เม็ดเกาลัด
พอเข้าปากเนี่ยมันละลายในปากค่ะ แต่ว่ามันมีความหอมของวัตถุดิบในแต่ละตัวแม้แม้กระทั่งเจ้าสาหร่ายเส้นผม
ครับ อ่า
คนจีนเขาเรียกเทาเทาฮวก
เทาหวกชาย หวก หวกนี่แปลว่า
แปลว่างอกงาม
เพิ่มพูน
เจริญงอกงาม
เจริญเจริญเพิ่มพูน
เป็นอาหารที่เสริมสิริมงคลเนาะ
ครับ จานนี้ชื่อว่าตือคาตัง
ถ้าคนไทยเรียกว่า
หมูกระด้าง
ทำจากอะไรคะ
ทำจากขาหมูครับ
ค่ะ
ขาหมูเนี่ยไปตุ๋นไปเคี่ยวจนมันข้น ขาหมูเนี่ยก็จะมีทั้งหนังทั้งเอ็นนะครับ แล้วที่มันข้นเนี่ยข้นจากกระดูกที่เราตุ๋นใช้เวลาเคี่ยวนานมาก
อืม
เคี่ยวน่าจะประมาณเกินห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
จานนี้ถือว่าเป็นอาหารแต้จิ๋วโบราณนะครับ
แล้วก็ตรงพริกเนี่ย
แล้วทานกับพริกหนุ่มเผาเนี่ยยิ่งเข้ากันมาก เสริมรสชาติกัน เพราะพริกหนุ่มเนี่ยจะเป็นพริกหยวกแล้วไปย่างเตาถ่าน
พริกหนุ่มเผา หอมมาก
ใส่กระซิวขาว
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าแค่พริกแล้วก็ย่างมันหอมได้มากมายขนาดนี้
น้ำจิ้มถ้วยนี้นะครับ เป็นของที่ขาดไม่ได้ไม่ได้เลยสำหรับร้านเนี้ย
อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็จานนี้คือ
จานนี้เป็น signature ของร้านนะครับ
ค่ะ
เห็ดหูหนูผัดไข่ ซึ่งเป็นอาหารดั้งเดิมตั้งแต่ร้านเปิดมาแรกๆ คุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนคิดสูตรขึ้นมา
เนื่องจากเห็ดหูหนูมันมีความกรุบกรอบอะคุณผู้ชม ผัดน้ำมันเราก็ต้องใช้กระทะเหล็กแบบนี้ ใส่ไข่ตอกไข่ลงไป
ครับ
ผัดด้วยไฟ แรงๆนิดนึง
ครับ
ให้มีความหอมของกระทะขึ้นมาถือว่าเป็นอาหารที่สุดยอดความอร่อย
ใช่ครับจานนี้ดูจะง่ายๆนะครับเป็นผักผัดน้ำมันเปล่าๆเนี่ยแต่ความอร่อยอยู่ที่เทคนิคในการผัดกับความเชี่ยวชาญของคนผัด ที่ผัดออกมาแล้วให้ผักมันเขียวและกรอบเหมือนเดิมครับคือไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนิดหน่อยน้ำปลาน้ำมันหอยนิดหน่อย
อืม
แต่ความอร่อยอยู่ที่จังหวะในการผัดกับความแรงของไฟและที่สำคัญวัตถุดิบผักเนี่ยต้นมันอวบอิ่ม
อืม แค่ปรุงรสเล็กน้อย
ใช่
จานนี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะต้องใช้น้ำมันหมู
ถูกต้องครับผัดผักนี่มันคือของคู่กันเลยครับสำหรับน้ำมันหมู
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับคนแต้จิ๋วที่รู้จักกันดีเป็ดพะโล้อร่อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ว่าเป็ดพะโล้เนี่ยมันจะมีเครื่องพะโล้ต้องเอาไอ้ตัวเป็ดเนี่ยค่ะไปทาด้วยเครื่องเทศ
ครับ
ใช่ไหมคะเครื่องเทศก็จะเป็นผงพะโล้เอามาทำพิธีการที่เอาพะโล้จนเครื่องเทศแล้วก็ซีอิ๊วต่างๆเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อเป็ด
ครับ ครับ
เป็ดได้ความนุ่ม
ครับ
อันนี้แหละคือหัวใจของความอร่อยน้ำจิ้มนี้ล่ะคะ
น้ำจิ้มเนี่ยซึ่งหนีโช <coughs> ซึ่งหนีโชแปลว่าพริกน้ำส้มสำหรับจิ้มกับของพวกพะโล้นะครับและที่สำคัญหม้อพะโล้เราเนี่ยเรารักษาให้มันอยู่มาเป็น
ซิงหมี่โช ซึ่งหมี่โช
สามสี่สิบ ปีก็ยังมีน้ำเดิมมันอยู่
อืมได้ความหอมของเครื่องเทศแล้วก็ซีอิ๊ว
ครับ
ในเนื้อเป็ดเนี่ยนุ่มแต่ว่าไม่เละนะคะ
ใช่ครับ
อร่อยมากค่ะแล้วก็ตัวนี้อันนี้เนี่ยปกติแล้วอะค่ะหมูหันที่อื่นนะคะตรงเห็นเขาก็จะแล่เอาหนังออกมา
ครับ
แต่ตัวเนี้ยหมูหันเนี่ยก็คือติดเนื้อสับไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เรียกว่าหมูหันฮ่องกงก็เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเอ่อทันกับกระแสโลกาภิวัตน์นะ
ค่ะ
ถ้าแต้จิ๋วอย่างเดียวมันก็ไม่พอเราก็ต้องมีอาหารหลากหลายอาหารกวางตุ้งอาหารฮ่องกงมาเสริมซึ่งตอนนี้หมูหันของเราก็ขายดีมากขนาดหมูเนี่ยมันจะอายุหมูเนี่ยจะหนึ่งเดือน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมันยังไม่มีนะ
ใช่
และประกอบกับความเชี่ยวชาญในการย่างเราเนี่ยเครื่องที่เราทาเนี่ยมันอร่อยถูกใจคนทานแล้วการย่างเราย่างเตาถ่านนะให้มันค่อยๆกรอบขึ้นมากัดลงไปเนี่ยจะได้ความกรอบกรุบขึ้นมาเลย
หอม ใช่ต้องบอกเลยว่ากรอบข้างนอกข้างในเนื้อยังนุ่มอยู่มันไม่ใช่แบบว่ากรอบแล้วก็แห้งอื
ครับ มันเหมือนกับย่างอยู่ในเตาแล้วเรากินอยู่ข้างเตาเนี่ย
ม ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้แล้วคุณผู้ชม สุดยอดอ่ะ
ครับ
จานนี้ค่ะ
จานนี้ชื่อว่าไชเถากล้วยทอดก็คือขนมหัวประกาศ
ใช้เถากล้วย ไอ้ใช้เถากล้วยนะคะเป็นอาหารที่เรียกว่าเหมือนการถนอมอาหารอย่างหนึ่งจากการที่ได้เก็บเกี่ยวใช้เท้าเยอะๆจากสมัยโบราณเนี่ยเอามาทำใช้เถากล้วยเนี่ย
อ่า ครับ
สามารถจะเก็บไว้ได้นานทานได้หลายๆวันใช่ไหมคะ
อืมแล้วในนี้ก็จะประกอบไปด้วยถั่วลิสงอ่ากุ้งแห้งนะครับเห็ดหอม
เห็ดเห็ดหอมความพิเศษยังไงนะคะ
ความพิเศษของไชเถากล้วยจานนี้นะครับก็อยู่ที่หัวไชเท้าเนี่ยเราจะใส่เยอะมากแป้งใส่น้อย เพื่อกินแล้วมันจะไม่แข็งแล้วก็จะได้รสชาติของหัวไชเท้าเต็มที่
อืม ได้ความกลมกล่อมจากสิ่งอื่นๆที่ผสมมา
ทานกับน้ำจิ้ม
นะคะแล้วก็ใช้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มหวาน
จิ้มถั่วกับงา
ค่ะแค่นี้อร่อยเลยค่ะ
จานนี้ก็ถือว่าเป็น
ชื่อเมนู
ชื่อว่าปลาใบขนุนปั้วเจียงจื้อ
ในเมนูเขียนว่าปลายวน
ใช่ครับกรรมวิธีการปรุงแบบนี้ชื่อว่าปั้วเจียงจื้อเนี่ยคำแปลก็คือแปลว่าปั้วนี่แปลว่าครึ่งเจียงนี่ก็คือเจียนจื้อนี่ก็แปลว่าต้มเพราะนั้นก็คือแปลว่าครึ่งเจียนครึ่งต้ม ที่มาเป็นเมนูนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ซดน้ำแกงด้วยแล้วก็ได้ทานปลาแบบเจียนด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำแกงเนี่ยมันจะมีความหอมขิงแล้วก็หอมเต้าเจี้ยว
ถูกต้อง
มีความเรียกว่าเปรี้ยวนิด
เปรี้ยวปลาใบขนุนเนี่ยนะครับเป็นปลาที่พิเศษอย่างหนึ่งมีแต่ก้างตรงกลางที่เดียวก้างย่อยก้างฝอยไม่มี
ๆก้างกลาง ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่กลัว
เรื่องก้าง
กินปลาจะกลัวก้างเนี่ยสบายใจเลย
บางคนกลัวกลิ่นคาวไม่กินปลาเลยไม่เอาไม่เอาปลารับรองต้องมาลองจานนี้ไม่มีแน่นอนค่ะแล้วก็อร่อยเพราะว่าน้ำเนี่ยได้รสทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งความหอมของขิงมีบ๊วยอันนี้อร่อยมากคุณเกรียงศักดิ์ขาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นตรงทานแบบเนี้ยต้องบอกเลยว่าอยากมาต้องบอกแล้วล่ะว่าอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ใช่ คือตอนนี้เจี่ย ท้ง เฮงก็มีสองสาขานะครับมีเฉพาะในเชียงใหม่เนี่ยนะครับสาขาแรกนะครับก็อยู่ที่ถนนศรีดอนชัยตรงข้ามโรงแรมเชียงใหม่พลาซ่านะครับแล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดนี่ก็อยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ชื่อว่าสาขาฟ้าห้ามอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเฟสติวัลครับท่านสะดวกที่ไหนก็ใช้บริการที่นั่นนะครับอาหารสูตรเดียวกันแล้วราคาก็ย่อมเยาเหมือนกันทั้งสองสาขาครับ
ค่ะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถจะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสมาลองลิ้มแล้วก็รับความสุขตรงนี้ไปด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะตรงจะมีน้ำยาล้างผักและผลไม้นะคะเวกก้าจาก King Stella ค่ะมามอบให้คุณเกรียงศักดิ์ค่ะจะเป็นน้ำยาล้างผักและผลไม้สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยสกัดจากมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดค่ะขอมอบให้ใช้ล้างผักผลไม้ที่ร้านนะคะร้านเจี่ย
ครับ
ท้ง เฮงที่เชียงใหม่นี่นะคะ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอค่ะในรายการมาดามตวง Food Celeb ค่ะ และมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมาดามตวง Food Celeb แล้วนะคะคุณผู้ชมที่รักสุขภาพและชอบทานผักผลไม้ Madame Tuang มีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่ทานผักและผลไม้นะคะต้องมั่นใจค่ะว่าในผักและผลไม้ต้องปราศจากสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็ไข่พยาธิบนหลังผัก King Stella Vega ช่วยได้ค่ะเพียงห้าปั๊มต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะแช่ผักทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงค่ะ King Stella Vega ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยผลิตจากมะพร้าวและข้าวโพดค่ะและคุณผู้ชมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารใดๆนะคะสามารถจะพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage มาดามTuang ทีวีค่ะแล้วก็เข้าไปดูเมนูอื่นๆได้ใน YouTube นะคะ มาดามตวงทีวีเช่นเดียวกันค่ะอย่าลืมกด subscribe ค่ะและกลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งค่ะเวลาใหม่นะคะทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ